สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าอ่า collabo Doctor Stone กันต่อนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ไอ ดี ที่ สี่ห้าหก ของผมนั่นเองนะ โอเคครับก็ในคลิปนี้นะครับ ก็มาดูกันนะว่าผมจะมี ไอ ดี ไหนเปิดได้ตัว collabo บ้างหรือเปล่านะครับ ซึ่ง สองคลิปก่อนหน้านี้ที่เปิด ไม่มีเลยนะครับ ที่จะเปิดได้ตัวละคร collabo นี้ไม่มีเซนคูหรือว่า อาเซโนเลยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ruby เดี๋ยวขอหาตามหลืบตามซอกอีกสัก ยี่สิบ ruby ก่อนแล้วกันนะครับว่า จะมีให้ผมหรือเปล่านะ ถ้ามีก็จะดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ตามนั้นนะครับ มีไหม หมุนนานเกิน ตั๋วกาชา ไอ ดี นี้ผมจำไม่ได้นะว่ามีกี่ใบ แต่น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วก็อุ้ยขาดห้า ruby ครับ เดี๋ยวตีบอกเซนรี่แป๊บหนึ่งนะ เพื่อ อ่ารับ อีกห้า ruby เพื่อมาอ่าสุ่มเกียร์นะครับ ผมจะเอาตั๋วกาชาเปิด Ranger แล้วก็ ruby เปิดเกียร์นั่นเองนะครับ โอเคขอไปตีบอก Ranger แป๊บหนึ่งนะ เราก็ตัดกลับมาแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ ตัดกลับมาแล้วนะ มีสองร้อย ruby แล้วนะครับ โอเค ไอดีนี้มีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมด หกสิบห้า ใบนะครับ ผมก็ จะเปิดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ Moon Catcher นะครับ รอบที่สองครับ Handling Honey รอบต่อไป เซนคูมาแล้วนะครับ โอ้โห จะมาก็มาอย่างนี้เลยเหรอ เปิดต่อดีไหม ไอดีนี้มีกบกี่ชุดอะ ก็อยากได้เซโนมาอยู่นะครับ ผมก็อยากลองเอามาเล่นนะ โอ้สิบตัวด้วยนะครับ ยี่สิบยังไม่มีให้ผมเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอเค เปิดหาเซโนต่อดีกว่านะครับ ก็จะเอามายืนเท่ๆกับ อาดัมคุณกินแล้วก็ อ่าลูเดียสนะครับ โอเคหาเซโนกันต่อแล้วกันนะ ลองเปิดมาเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โพนี่ปิดลูกโป่งครับ เจมส์รถซึก ถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยว ผมก็จะไม่เปิดเพิ่มเติมแล้วนะ ไอ ดี ไหนที่เปิดได้แล้วนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะ ศิลปะป้องกันบาวครับ รอบต่อไป Red Cap Edward ครับ รอบต่อไป เรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ดนะครับ หมุนหมุนหมุนเข้าไป หมุน โอ้โห นานเกินพี่ ยี่สิบใบสุดท้ายนะ อันนี้น่าจะรอบที่ โอ้ต้นหนเรือนะครับ ต่อไปครับ โอ้โห เรือโอ๊ก ไป ออกไปจนภัยดีกว่านะครับ ตามล่าวันพีซอลิสบินนะ โอเคครับสองร้อยรูบี้นะ ผมจะเปิดตู้ ไอดีนี้ถ้าใส่มีตัวอะไรอ่ะ อ่า ไปเปิด ไปเปิดมาก่อนนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ หมุน หมุนนานอย่างนี้ เกลือแน่นอนนะครับ หนึ่ง สอง เมดูซ่านะ สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยครับ ไอดีนี้ ก็ Ranger ไม่เกลือนะครับ แต่ว่ามาเกลือตรงเกียร์นั่นเองนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยละกันนะครับ โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี นี้นะ ผมก็จะ ไปไวๆแล้วละกันนะครับสำหรับการเปิดกาชานะ ตอนนี้ก็ อาจจะห้าทุ่มแล้วนะครับ โอเค ไอ ดี นี้มีอยู่ หนึ่งพัน รูบี้ แล้วก็ ตกกาชากี่ใบเอ่ย น่าจะร้อยกว่าใบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ไอ ดี นี้ผมได้อัพแสงมามันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม่มีท่าแสงนะครับ ตอนตอนแรก ไอ ดี นี้ผมเล่นเป็น full collabo นะ แต่ว่า อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนแรกเล่น full collabo นะ ผมก็เอากบ hyper ไปปั้น Ranger ธรรมดานะครับ แต่ว่าพอมันได้บอส ไม่ใช่บอสสิ บาวยมนะ มันก็ทำให้ผมอยากเล่นแบบทีมปกตินะครับ โอ้หมุนนานเกิน เทพสุดนะครับ เจมนักเวทรอบต่อไป โอ้โห เจมรถศึก ดับเบิลเจมนะครับ มูลโรบินฮูด รอบต่อไปครับ บาวเลือดร้อน อัศวินชั้นต้นครับ มูลชุดฟ้า แล้วก็ รอบต่อไปครับ ช็อตเค้กบราว หมุนครับ หมุน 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 หมุนเข้าไป โอ้ หมุนนานจริงนะครับ ตะบองเพชร รอบต่อไปครับ บาวพเนจรนะ พีโก้ริมหาด เจมนักเวท แซลลี่รถเข็นนะครับ แดนแจกใบเหลือง รถขนแอปเปิล แม่มดน้อย โดเรมีนะครับ สโนว์บอร์ด หมุนเข้าไป หมุน หมุนเยอะๆ ยิ่งหมุนยิ่งเกลือนะ เอาจริงๆนะครับ นี่นะครับ มาลาคัต ชายมังกร ครูฝึกทหาร เมกาแมชชีนครับ แฮดลิงฮันนี่ สองรอบสุดท้ายครับ สเลด แซลลี่นะครับ แล้วก็รอบสุดท้าย ไม่มาจริงๆนะ ไม่มาผมก็ไม่ล่าต่อนะครับ โอเค เปิดตู้อัพแสงไว้ก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยได้มาก่อนก็เป็นดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยครับ สำหรับรอบแรกนะ รอบที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอดีนี้ขอเกียร์โดนก็ได้นะ เอาจริงไม่ต้องเอาอัพธาตุมาหรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห แล้วดู ไอดีที่เปิดได้ก็เปิดได้นะครับ ไอดีไหนที่เกลือก็เกลือเกินนะครับ สี่ ห้า หก โอ้โห เศร้านะครับ รอบสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เรียบร้อยครับ พันรูบี้ ไม่มีแม้แต่เงานะครับ โอเค ก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายเลยละกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ อ่า มีร้อยใบนะ ก็หาเซนคูหรือเซโน ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แต่เอาจริงอยากได้เซนคูมากกว่านะ เพราะว่ามีผักนะครับ หนึ่งร้อยใบ มาดูกันนะว่า ไอ ดี นี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ บุตรชายแห่งมังกร รอบต่อไปครับ อุลตร้าเรียวนัดมาอีกแล้วนะ ฮันนี่นะครับ โอ้โห พูดถึงกบก็มาเรื่อยๆเลยนะ ฟองสบู่โคนี่ครับ คนบิดลูกโป่ง ฮันนี่นะครับ โอ้คนบิดลูกโป่งอีกแล้ว หกสิบใบสุดท้ายครับ เจมส์ติดปีก หมุนนานงี้เกลือร้อยครับ แดเนียลนะครับ หมุนครับ หมุน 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 หมุนเข้าไป โคนี่คีย์บอร์ดครับ แดเนียลนะ โอ้โห เกลือร้อยแน่นอนนะผมว่านะ ไม่น่าจะมีให้เห็นแล้วแหละ สามสิบใบสุดท้ายครับ ล็อกเก็ตชาว โอ้ อย่างน้อยก็มานะครับ อ่า เยี่ยม เยี่ยมครับ อย่างน้อยก็มาให้ผมนะ โอเค หาเซโน่กันต่อครับ Heavy Metal นะครับ สองรอบสุดท้าย อินเดีย แล้วก็รอบสุดท้ายครับ บรีนะครับ สตีฟเครื่องชงกับแฟร์นะครับ โอเคก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็เปิดสาม ไอ ดี ได้มาสอง ไอ ดี ก็เยี่ยมนะครับ โอเคครับ หมุนนานไปละ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ